เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับการจำลองดวงดาวนะครับทดลองเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์นะครับในรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากสำหรับใครที่มีอะไรที่อยากจะให้ผมทำนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันมากๆไว้ด้วยเพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันมากๆเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้ครับจากคุณฉันทนาหลวงอินนะครับบอกว่าเอาดาวน้ำที่มีขนาดเท่าโลกชนโลกแฮชแท็กมันบ้ามาก ได้เลยนะครับเราจะเอาดาวน้ำที่มีขนาดเท่าโลกเนี่ยมาลองชนโลกดูแล้วมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยปกตินะครับโลกของเราเนี่ยนะครับโดยองค์ประกอบของเกมที่ประมวลผลออกมาโลกเรามีน้ำอยู่แค่ 0.0239% เท่านั้นนะครับ 75% เนี่ยเป็นซิลิเกตเหล็ก 24% และมีไฮโดรเจนที่เป็นแก๊สนะครับอยู่ที่ 862E มันคือมันน้อยมากนะครับแล้วถ้าเกิดเราเอา น้ำที่มีขนาดเท่าโลกจริงๆเนี่ยนะครับมาชนโลกจะเป็นยังไงเรามาลองดูกันแล้วก็ไปที่โลกนะแล้วก็ตั้งค่าเป็นโจมตีแบบนี้ดูเหมือนว่ามันจะใกล้กันไปหน่อยเราก็ให้มันขยับออกมานิดนึง ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะ เราก็ไปที่โลกนะครับแล้วเรานะครับจะทำการปรับองค์ประกอบของมันให้เป็นน้ำ 100% เมื่อเราปรับเป็นน้ำ 100% เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่า โลกของเราเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะบวมน้ำไปหน่อยนะดังนั้นเราจะทำการลดขนาดของมันให้มันเท่ากับโลก รัศมีโลกเท่ากับ 1มาท่านผู้ชมตอนนี้เรามีดาวน้ำที่เป็นน้ำ 100% นะดูจากตรงนี้ด้านในมันมีแต่น้ำอย่างเดียวเลยนะเมื่อมันชนกับโลกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันขอปรับความเร็วต่ำๆก่อนมาดาวน้ำชนโลกเอาละฮะตอนนี้ มันจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วก็ค่อยๆปรับ ทีละนิดทีละนิดโอเคตอนนี้มันเริ่มเคลื่อนตัวเข้าหากันแล้วจะสังเกตได้เลยนะครับว่าน้ำนะครับกำลังคลืบคลานเข้าทุกสิ่งนี่ฮะ ค่อยๆทีละนิดทีละนิด ค่อยๆเพนะครับเอาละจะชนกันแล้วฮะ นี่ฮะเกิดความร้อนนะครับ ไปทั่วดาวเลยนะไม่รู้ว่าน้ำจะระเหยไปหมดหรือเปล่าโอ้ ดูท่านผู้ชม เรามาดูนะครับจากองค์ประกอบน้ำของโลกหลักเราเนี่ยมีน้อยๆถ้าเกิด มันรวมกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ชนตู้มันน่าจะหลอมรวมกันเป็นดาวเดียว ตึมเรียบร้อยฮะโอ้ ผลที่ออกมาแบบ สั่นสะเทือนแล้วแปลกๆเลยครับฝั่งนี้เห็นแต่น้ำนะ น้ำล้วนๆโอ้พื้นผิวหายไปเลยฮะ เรามาลองแบบเร่งความเร็วกันความร้อนก็จะแผ่ไปทั่วดาวแล้วก็ จะค่อยๆเย็นตัวลงเมื่อผ่านไปหลายร้อยปีนะครับ ปึ๊ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับโลกของเรานะครับก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งและจะเห็นได้เลยว่าโลกที่ถูกน้ำที่เท่าขนาดโลกชนเข้าไปนะครับจะกลายเป็นท้องทะเลทั้งหมดไม่มีพื้นผิวเลยเป็นเหมือนดาวที่มีแต่น้ำอ่ะตอนนี้องค์ประกอบนะครับเรามีน้ำมากถึง 22% นะหลังจากการชนแล้วนะครับทำให้โลกเรากลายเป็นแต่น้ำนะถ้าเกิดการวิวัฒนาการยังไม่หมดนะแล้วเกิดมาใหม่นะเราคงจะกลายเป็นแบบว่าเป็นมนุษย์มีครีบอะไรเงี้ยแน่ๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดในอวกาศในอยู่ดีก็มีน้ำที่ขนาดเท่าโลกพุ่งมาชนโลกจริงๆเนี่ยนะครับสภาพก็อย่างที่เห็นตอนนี้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันใครชื่นชอบเนี่ยนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้บอกไว้ก่อนว่าภาพที่ท่านผู้ชมเห็นไปทั้งหมดนะครับเป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นไม่สามารถนำไปอ้างอิงงานวิชาการได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการ Universe Sandbox มันมามากวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ